ลงจ้า
อะไรอีก
อู้ลมแรงมากเลยจะไปซื้อของจ้า
แล้วมีไหมมีไหม
มีของขายไหมเหรอ
ตังอ่ะมีไหม โอ
จะห้มดแล้วจ้าจะหมดเนื้อหมดตัวอยู่แล้วจ้า
ย โอ้ยตายตายตาย
ตามมาค่ะแวะทุกที่นะคะ อุ้ยเห็ด เห็ดค่ะเห็ด เห็ดเพาะเห็ดเพาะ อันนี้อีลอก อีลอกกับดอกกระเจียวนะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนั้นผักสาบผักอีนูนครับ
อ๋อผักอีนูน
เอ็มบะหูจัก
เขาเอาไปกินยังไงครับพี่
ไปต้มไปลวก
ไปลวกกินกับน้ำพริกใช่ไหม
ใช่ครับออกมัน
ผักอีนูน
ผักอีนูน
หูจักบ่ล่ะพ่อใหญ่แหวงแม่ใหญ่ท้องนาค
ผักอีนูนเป็นจังไดเนาะอันนี้เนาะ
เจ้าหูจักผักอีนูนบ่ อันนี้ผักอะไรจ๊ะ
ไอ้นี่ผักติ้วผักแต้ว
ผักติ้ว
ผักติ้วเต้านี่มะม่วงอะไรครับเนี่ย
มีโชคอนันต์ครับกับน้ำดอกไม้
อันนี้โชคอนันต์อันนี้
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้ มันจะอมเปรี้ยวหน่อยนะฮะ อันนี้ดอกบัว อันนี้ใช่ไหมใช่ดอกบัวไหม
ฝัก
ฝักบัว
เนี่ยเวลาอาบน้ำอ่ะเนี่ย <laughs> เล่นใหญ่มากนั่นน่ะสิ
เขาแล้วเขาก็มีไอ
หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองใส่ขวดนะฮะ
เอ๊ะมัน
แล้วอันนี้คืออะไรครับพี่
ของโปรดทุกอย่างเลย
เห็ดเผาะต้ม
โอ้ดำๆนี่คือเห็ดเผาะเขาต้มอ๋อนั่นร้อนๆอยู่คุณรัชนี เห็ดเผาะต้มแล้ว
ใช่
โอ้ต้มแล้วมันจะอยู่นานกว่าสดๆใช่ไหม
ใช่ครับฟิตได้แกงได้เลยพร้อม
เอาไปถึงแกงได้เลย
เอาไปถึงก็แกงเลย
เราไม่ต้องล้างอัลมอนด์อัลมอนด์
อันนี้บักบกบักบก
อัลมอนด์ประเทศไทยอัลมอนด์อัลมอนด์อีสานอัลมอนด์อีสาน
บักบก อันนี้เห็ดอะไรครับคุณพี่
อะไร
นี่เห็ดขอน
เห็ดขอน
เห็ดขอน เห็ดขอนเห็ด
เป็นเห็ดฟาร์มครับเห็ดฟาร์มนี่เห็ดฟาร์ม
อ๋อ
เขาเก็บฟาร์ม
คือตอนนี้ชาวบ้านเขาเลี้ยงแล้ว
ใช่
ปลูกได้
โอ้ยเก่งจังเลยเห็ดเผาะก็ใช่เหรอ
ไม่ครับไอ้ตัวนี้เก็บตามธรรมชาติ
เห็ดเผาะเก็บตามธรรมชาตินะฮะ
กระด้างเห็ด
เห็ดกระด้าง
เอา เห็ดบด
เห็ดกระด้างเห็ดบดนะครับ
ใช่
อันนี้เป็นเห็ดที่เขาสามารถปลูกได้
ใช่
ส่วนเห็ดอันนี้ปลูกไม่ได้
ธรรมชาติ
ยังไงก็ปลูกไม่ได้นะเห็ดเผาะนี่นะเห็ดเผาะนี่สมัยเด็กนะ เขาเอามาแกะกินได้เลยนะฮะกินได้เลย เนี่ย สมัยเป็นเด็กเรากินนะ
เหรอ
ถามว่ากินเห็ดสดๆแบบนี้ รสชาติเป็นไงไม่มีรสชาติ
ที่เขาเรียกกันอะเห็ดสดเห็ดสดเห็ดสดใช่ไหม
อย่าไปใส่อีนะ เดี๋ยวมีเรื่องนะ
อันนี้ใส่ถุงให้หน่อยแล้วก็เอาผักหวาน100ค่ะ ผักหวานครึ่งกิโล
ไหนคุณบอกว่าคุณจะซื้อเห็ดเผาะไปให้แม่ทองนาค
เดี๋ยวขอเดินดูก่อนเดินดูก่อนเพราะว่า
ด้านหน้าจะมีเห็ดละโงกเห็ดอะไร
มันมีอย่างอื่นด้วย
ไม่เอาคุณจะมาเดินดูไม่ได้คุณต้องซื้อพี่เขา
นี่
คือคุณคุยร้านนี้แล้วคุณจะไปเดินดู
ไม่ใช่มัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพิ่งจะเข้าร้านแรกก็จะหมดเงินแล้วเหรอ
มันไม่ถูกหลักการกินเห็ดจะซื้อเห็ดไปฝาก ตาแสวงกับยายทองหน้าเนี่ยนะ
170 บาท
ถ่ายรูปให้พี่ก็หน่อยจ้า คู่ขาวออนทัวร์
ทัวร์จะชอบพูดว่า คู่รักออนทัวร์
อ๋อ พี่เขาเล่าว่าคู่รักออนทัวร์
เป็นรายการที่น่าสนใจนะเราทำรายการใหม่เลยคู่รักออนทัวร์
แต่ความเป็นจริง
จะบอกว่า
คู่รัก
แต่ความจริงคือตีกันตลอด เส้นทาง
ไม่เคยมีความคิดเห็นใดที่เหมือนกันเลยจ่ายแล้วค่ะพี่
อ้าวจ่ายแล้วเหรอ
จ้า
ขอบคุณนะคุณพี่
เดี๋ยว
อ้าว
เหมือนพระมาบิณฑบาตเลย
ร้านต่อไป
นะโม เดี๋ยวยังไม่หมดเท่านี้นะ เดี๋ยวเราจะตามหา
อุ้ยมะม่วงอะไรลูกใหญ่จังเลยคุณป้าจ๋า
งามเมือง
งามเมืองย่า
อ้าวโคราช
สุกรสชาติมันจะเป็นยังไง อุ้ย
ต้องหวาน
โหลูกใหญ่มาก ชื่องามเมืองย่า โลละเท่าไหร่จ๊ะคุณป้า
3 กิโล 100
3 กิโล 100เอาไปฝากยายทองนาคแล้วเขาก็จะกินเสร็จแล้วก็จะปลูกเอา3 โลเดี๋ยวให้ยายทองนาคกินปุ๊บเขาจะต้องเอาเม็ดเพาะแน่นอน เป๊ะพอดีเลย
มาเลย
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ มาทางนี้ค่ะคุณแม่ดอกกระเจียวทำไมเหลืออยู่แค่ มัดเดียวหนูจะกินพอกินเหรอคะ
ให้พรด้วยครับ
แล้วหนูจะไปหาพวกมันที่ไหนคะเนี่ย
อะไร
เอาดอกขจรใส่ก็ได้
เอาดอกขจรนะ
ดอกกระเจียว
เหลืออยู่ดอกเดียวเอง
อันนี้ดอกอะไรเนี่ย
มัดเดียวดอกขจร
อ๋อนี่ดอกขจรเหรอ
จ้า
เอาไปอุ้ยเอาไปผัดไข่กินน่าจะอร่อยนะ
นี่ อันนี้เขาเรียกเห็ดนาแลพ่อแม่พี่น้องคำว่านาแลก็คือหนามันสีแบบ
แลอะไรนะเหมือนน้องอะไรนะเอาสักหน่อย
โอ้สาวแลบ้านนา
ไม่เอาเพลงของตัวเองสิเว้ย
ไม่น้อยใจดอกนา
เกิดมาแล
ถึงสิแลก็แลแบบสร้างสรรค์
ดูเอาสิดิสนีย์ฮูสตัน เจเน็ตเขียวคนดำก็ยัง
ไม่น้อยใจดอกนาเกิดมาแล ถึงสิแลก็แลแบบสร้างสรรค์ ดูเอาสิวิทนีย์ฮูสตัน เจเน็ตเขียวคนดังเขายังดำน้องเบนพรชิตาก็ยังแล ไม่เห็นใครต่อแย่หรือเหยียดย้ำที่น้องรัชนีสุทธิธรรม อย่าเหยียดย่ำพูดแย่ว่าแลจัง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 
ชัยภูมิ
โปรดทราบโปรดทราบชัยภูมิปลูกสตอได้กินแล้วนะคะ
อันนี้มัดเท่าไหร่จ้าคุณพี่จ๋า มัดละ100เอาไปเลย2 มัดคุณรัชนี
พี่คะใจเย็นๆค่ะเพราะว่าไอ้ที่มีอยู่ในตู้เย็นก็กินไม่ทันค่ะ
ไม่มีสตอไม่มีจ้า มีเหรอ
แกะมาให้แล้วก็ไม่กินพอเอาไปแล้วก็เหี่ยวทิ้ง
เหรอ
จ้า
เอาไปผัดเนี่ย
โอ้ยเอาอย่างนี้ไปเลยกว่าขี้เกียจแกะถุงเท่าไหร่จ้า ฮะ50 บาทเอาจังสี่ดีกว่าขี้เกียจแกะเดี๋ยวก็เขียวเขียวเขียว
เอาไม่น้อยไปหน่อยเหรอ
ไม่50ก็2 ถุงสิจ้า
อืม
ใส่ตู้เย็นไป เรามีตู้เย็นเคลื่อนที่มา <laughs> คุณยายเอามานี่เลยมานี่เลยเอามานี่เลยเอามานี่เลยค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยว เมื่อกี้นี้มันมีอยู่นะทำไมมันอ่ะ
เต็มแล้วครับคันหนึ่ง
โอ้นี่เหมือนเป็นเด็กวัดเลยนะพอเต็มแล้วก็เอาไปถ่ายใส่รถเต็มแล้วก็เอาไปถ่ายใส่รถนี่มันเด็กวัดเก่าชัดๆนี่มันเด็กวัดเก่า
คุณป้าขำใหญ่เลยโอ้มีลังตามด้วย
โอ
ไม่เคย้เห็นใช่ไหมแบบนี้
ย ครับ
นี่แหละจ้า
เฮ้ย บั้งไฟของลุงเขา
เมา
<laughs>
บั้งไฟพี่อะเต็มรถเลย
บั้งไฟ
บั้งไฟเต็มรถเลย
อันนี้ปลูกที่นี่เหรอครับคุณลุง
เต็มรถเลยพี่
มาไฟเท่าไหร่คะเนี่ย
เต็มรถ ลูกละ 50
50 บาทพวงละ50 บาทใช่ไหม
พวงละชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อน
หรือเปล่า อ้าว
อ้าวพวงละ50เป๊ะเลยเพิ่นสั่งมาแล้วตอนนี้
เป๊ะ
มะไฟ อีสานเอิญบักไฟจ้า
อันนี้อมเปรี้ยวหน่อย
น้ำลายแตก
เราก็อุดหนุนไปทุกร้านนะฮะอ้าวเด็กวัดไป
พี่กำภู มานี่ พี่ว่าแม่จะชอบมะเห็ดเพิงเนี่ย แม่จะชอบมะเห็ดเพิง
เอาสดๆไปสิคุณรัชนีอันนี้เขาดองไว้เหรอหรือไง
อันนี้เห็ดผึ้งขมเห็ดยูคานะคะ
โอ้ขมด้วยเหรอ
คือต้มแล้วเห็ดเพิงขมค่ะเห็ดพึ่งรู้จักเห็ดพึ่งไหมคะ
เห็ดพึ่งขมก็คือเมื่อวานมันยังไม่ขมหรอก
ข้าง ไม่
มันเพิ่งขมเมื่อกี้เนี่ยตอนที่เรามาถึงเนี่ย
มันเป็นเห็ดพึ่ง
เขาก็เลยเรียกเห็ดพึ่งขม
เมื่อวานยังหวานอยู่เลย
เมื่อก่อนมันบ่ขมเด้พี่น้อง มันหัวแต่มาขมวันนี้ มันก็เลยซื้อเห็ดพึ่งขม
เห็ดพึ่งจะขมติ
ใส่ดีเหรอ
ใส่ดีมาเหรอเอาแจ็คบอก
ธรรมชาติเขา
อันนี้คือครึ่งโล
แล้วเวลาไปแกงมันจะขมอย่างนี้ไหม
ไม่ขมเขาต้มน้ำทิ้งไปแล้ว
อ๋อต้มน้ำทิ้งแล้ว
นี่100
อ๋อครึ่งโล100
ใช่ค่ะพอไหม
เอาไปเลย2 โล
อ้าว
เอ้ยเอาไปโลหนึ่ง
2 ถุง
2 ถุง คือเห็ดไม่ขมก็มีแต่คุณก็เอาเห็ดที่ขมแต่ก็มันก็แปลกดีนะ
มันอร่อยค่ะมันอร่อย
เคยกินใช่ไหม
เคยกินค่ะอร่อย
ไอเราก็ไม่ค่อยถนัด
ต้องต้มใส่น้ำใบยะนางไหมคุณแม่ใส่ก็ดีเนาะ ไม่ใส่ก็ได้ใช่ไหมใส่ใบแมงลักซึ่งที่สวนเยอะมาก
บางคนเนี่ยนะเวลาจะกินเห็ดอ่ะเขาบอกว่าแค่ต้มใส่เกลือนิดเดียวก็อร่อยแล้วเพราะว่าธรรมชาติของเห็ดมันอร่อย ต้มใส่เกลือกินเห็ดแบบธรรมชาติ
อันนั้นมันเห็ดปวกค่ะพี่เห็ดโคน
ทุกเห็ดทุกเห็ด จริงเพราะว่าเห็ดมันมีความเป็นธรรมชาติต้มใส่เกลือก็อร่อยแล้ว
ไม่จริงค่ะ จริงเหรอคะ นี่ค่ะคุณแม่ เด็กวัดค่ะ
ครับ
รับศีลไหม รับพร
โอเค
ไป เรายังอยากได้อะไรอีกไหม
คือตอนนี้มันเต็มรถแล้วครับ
มันไม่เต็มหรอกใส่ซื้อได้ไปเรื่อยๆ อะไรเนี่ย โอ้ มาดูผักนะ
ก็จะมีเห็ด ทุกร้านเลย
เห็ดเยอะมากเลยอ่ะ
เพราะว่าชาวบ้านแถวนี้เนี่ยถึงเวลาฤดูที่เห็ดออกเขาจะต้องไปหาเห็ดนะครับเพราะว่าป่าเขาเยอะมากเป็นป่าธรรมชาติป่าชุมชนป่าอะไรพวกนี้นะ
อืม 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 อืม
ก็จะมีเห็ดอู้อันนี้เห็ดขาวๆนี่เห็ดอะไรคุณรัชนี
เห็ดละโงก
อู
มันมีหลาย้สายพันธุ์ไง
ย ใหญ่เนาะ
อืม
แบบเบลอเบล่าเลยอ่ะ
ค่ะ
เห็ดละโงกนี่
อ่ะโลเท่าไหร่คะเนี่ย โลละ500
โลละ 500
ขีดละ50 มันจริงขีดหนึ่งก็ไม่พอกินเนาะมันต้องเป็นโลเนาะ เออ เมื่อกี้ได้เห็ดผึ้งขมไปแล้ว
เห็ดผึ้งขม
มันสีแสบมันเนาะเห็ดผึ้งขมอ้ายดอกกระเจียวได้มีแค่นี้
จ้ากระเจียว
เหลือจักบาทละคะนี่
50 บาทจ้าเบิดละค่ะ
มีเท่านี้ติ
จ้ามีแค่นั้นค่ะ50 บาทจ้า
เห็นแม่เขาชอบไง
อ่า
เอาใส่ถุงนะจ๊ะ เสร็จไปหาพวกมันใส่เนาะแบบนี้ มันมาทันออกติ
มันออกแล้วจ้ามันออกสิไว้แล้ว
ฮะ
เห็ด
ดอกกระเจียวออกสีไหว้แล้ว
แม่นมันเป็นเห็ดออกมาทับกระเจียวคนเลยบ่ไปหากระเจียว
อ๋อ เอา
อ๋อเห็ดทับกระเจียว
แม่นคนเลยบ่ไปหา
เห็ดมันทับกระเจียวได้ยังไงครับ
เออ <laughs> เห็ดมันราคาดีกว่า
เห็ดมันไปทับกระเจียวได้อ๋อ เขาก็เลยไปหาเห็ดเขาไม่หากระเจียว
ไม่หากระเจียวจริงๆกระเจียวอ่ะมันอร่อยนะ
อ๋อ เออ
ถ้ากินเป็นนะ
มันเหี่ยวทับกระเจียวเอ้ยไม่ใช่เห็ดทับกระเจียวเออเพิ่งได้ยิน
เหี่ยวทับกระเจ็ด
เหี่ยวทับกระเจียวเห็ดทับกระเจียว
เออโอ้ย
เออ เอ้ยเห็ดทับกระเจียว
โอ้ยถูกแล้ว
เออ เอ้ย อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะคุณรัชนี อันนี้
บักอีหยังก็ยาย
บักข้อ
บักข้อบักข้อ
เปรี้ยวเนอะ มันจะต้องเปรี้ยวๆ
บักคอมะคอ
เปรี้ยวอยู่แล้วเนาะ
เออ
บ่มีเราก็ข้อมันข้อหวาน
บักคอหวานบ่มีคุณยายบอกว่าบักคอหวานบ่มี
บักคอเปรี้ยว อืม
นี่บักคอเปรี้ยวเออมันเป็นยาเด้ มันเป็นยา
ธรรมชาติเนาะ
บักคอ
เปรี้ยวสั่นเลย
ครับคุณลุงครับ ซื้อไปให้พวกไอ้เพชรลองกินไหมอ่ะ
มันมากินกันดอกมันเปรี้ยว
ลอกกับเฮ้ยอันนี้ลูกอะไรอ่ะ อันนี้อะไร
ผักอีนูนจ้า
อ๋อผักอีนูนเอาไปทำอะไรกินจ๊ะ
เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกต้มจิ้มน้ำพริกค่ะไปดองก็ได้ค่ะ
ลวก ต้มกินน้ำพริกเอาไปดอง
กิน ต้มกินแล้วกินสดๆเลยเหรอคะไอ้กินแบบอย่างนี้เลยเหรอคะ
จ้าต้มแล้วก็กินเลย
อ๋อ
อันนี้นะนี่กระเจียวอยู่นี่
เออนี่กำจักบาทจ้า
นั่นมาละ50จ้า
โอ้เป็นราคาเนาะ เป็นราคาอยู่
80 บาทก็ได้ค่ะสองมัด
ก็เป็นราคาอยู่เอาไปเลย80 บาท
ไม่ธรรมดานะ
อ่า
ฮะ
เออ
<laughs> มันแพง มันแพงต้องกิน ของมันแพงเราต้องกิน โอ้ยพันรถไฮเดอร์80 บาท
อุตส่าห์ลดให้ตั้ง20
เอา
อะไรอีก
อันนี้น่ะกระเจียวอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ดอกกระเจียว
ไม่ใช่เหรอ
เออ
นี่มันเป็นหัวมันไง
เออหัวเฮ้ยเอาไปปลูกไหม
ไม่ขึ้นพี่เคยไปปลูกแล้วไม่ขึ้น
อันนี้ปลูกจะขึ้นไหมจ๊ะคุณป้าจ๋า อันนี้เอาไปปลูกขึ้นไหม อ๋อไม่มีรากไม่ขึ้นเนาะ
มันบ่มีหาก ถุงจักบาทละเนี่ย แกฮือออนฮือผสมมาบ่
อ่อน 90%
<laughs> ยำได้บ่ล่ะ ถุง200เนาะ อันนี้คือเอาไปแกงได้เลย
ถ้าบ่แกงกันใส่ตู้ฟิตไว้ได้โดนจ้ะ
เราเห็ดละโงกล่ะโลจักบาท โอ้เห็ดละโงกก็50
เห็ดละโงกเขาสวยๆเนาะ
ใช่กำลังคิดว่า
เจ้านี้เขาทำแบบ
ถ้าเอาโลนึงอะนะ 450
สวยๆหาเก่งยังเลยเนาะ คุณอยากได้คุณก็เอาไปสักโลหนึ่งเพราะว่า
ไม่กำลังคิดว่ามัน
วันหลังขับรถมาไม่ได้นะมันไกลมากเลยนะ เออ
ความเรา
ถูก
เอาใครๆเอาใครๆค่ะ
เออ เรียกไม่เป็น
เพราะว่าไปไกลไหมเออนั่นแหละจังสั้นละ
เอาให้เด็กวัดครับเด็กวัดอันนี้
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาเลือกเห็ดละโงกกันนะคะเห็ดละโงกเนี่ยภาษาไทยก็เรียกเห็ดละโงกนะคะไม่มีภาษากลางนะคะ
น้องครับ
แต่ว่าภาษาใต้อาจจะมีนะออนภาษาใต้เรียกอะไร
เลื อกก่อน
ภาษาใต้เรียกอะไร
เอาทำไมคุณไม่เอาดอกอย่างนี้สวยๆอย่างเงี้ย
เอาตุมๆตัวเนาะเดี๋ยวก็บาน
เออเหรอ
บานภายในเย็นนี้แหละใช่ไหม ไอ้มันโดนน้ำแล้วนี่
ว่าเป็นหยังจ้า
ก็เขาล้างเนาะ
เปล่ากลัวว่ามันจะบานนะนี่เอามันอย่างนี้ไปอย่างนี้ไปเดี๋ยวก็บาน
อ๋อ อย่างนี้ไม่เอาเหรอ
ล่างบ่ล่างกับบานค่ะมันสิบานจ้า
เอา
เนี่ย
งามงามงาม
อย่างนี้เอาไหม
เอาไปเลยไอ้เอาใส่ไปเอาใส่ไป
เอาที่เขามีสีอ่ะ
กินไม่เป็นไรเนาะ
ว่าเป็นหยังจ้า
ไม่เบื่อนะ
โอ้ย ถ้าตายก็ไม่ได้กลับมาหรอก
ถึงโลยังเนาะ
แต่วิธีอย่างนี้นะครับผมแนะนำหน่อย ถ้าเราจะดูว่าเห็ดมีพิษไม่มีพิษเนี่ยมีวิธีการง่ายนิดเดียว
โอ้ดีจังเลยคนมีความรู้เนาะหยิบไปเลยจ้ะ
อันนี้แนะนำใช่แนะนำ
จ้ะ
เห็ดจะมีพิษไม่มีพิษง่ายนิดเดียวครับ
อืม
เราซื้อเสร็จนะฮะ
อืมอืมอืม
ถ้าเป็น พ่อบ้านนะ
อืม อืม
ซื้อไปเลยเห็ด
ค่ะค่ะ
มีพิษไม่มีพิษเนี่ยตื่นเช้าเราตื่นให้เร็วหน่อยตื่นก่อนภรรยา
โอ
แล้วก็แกงให้เสร็จ
้ เออ
แกงเสร็จแล้วก็เอาไปวางไว้บนโต๊ะ
เออ
แล้วเราก็ทำออกไปวิ่งออกกำลังกาย
เออ
ถ้ากลับมาเมียยังอยู่น้ำลายไม่ฟูมปากแสดงว่าเห็ดไม่มีพิษ
คุณยายชอบมากเลยสูตรนี้
แต่ถ้าเมียตายขึ้นมาอันนั้นเห็ดมีพิษอย่ากินนะ
เออเช็คง่ายๆอย่างนี้เลย
ใช่วิธีเช็คง่ายนิดเดียว
เออ
นี่ ไม่รักกันไม่บอกนะ
ใช่
ไม่รักกันไม่บอก
เราต้องกิน
เอาละฮะ ตลาดของป่าชุมชนห้วยไร่ ระหว่างที่เราจะเดินทางไป ช่องสามหมออำเภอภูเขียว
ใช่ จะอยู่
เราจะผ่านตรงนี้
ซ้ายมือ
ผ่านมาก็เบรกรถนิดนึงเพราะว่าส่วนใหญ่ขับเลย
เลยก็อยู่เทิร์นได้ก็มีทาง
เพราะว่าเส้นทางนี้มันวิ่งไปเลยไง
อ๋อ
แล้วมันก็จะเลยตลอดเลย
จ้า
แวะผมว่า
มีขายตลอดปี
ของเขาเยอะแยะไปหมดเลย
แต่ของจะหมุนไปตามฤดูกาลนะคะ
ครับผมวันนี้สนุกสนานหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อ่ะ ค่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดอะไรคะหมดของซื้อเหรอคะ
เงินน่ะหมดแล้วเงินหมดแล้วไปก่อนสวัสดีครับ
ใส่บาตรก่อนนะคะ โอ้มาดูมาดู ทำไมเยอะอย่างนี้
วันนี้เขาถ่ายไป 3-4 รอบแล้วนะ
ทำยังไงก็ได้จะให้มันช้ำนะ
2 กล่อง เปิดฝาไว้เงี้ยไปด้านล่าง
เ
ไปดูด้านหลัง
ก็บไว้ไหนอ่ะ
นู่นไง นู่นไง แล้วนี่ไง
อ้าวโอ้เห็ดปวกข่อยบานละบานนี่ ไม่เป็นไรได้อยู่
เอาแล้ว เอางั้นเหยียบ200เลย
เอานะจัดการ เมียนเลยค่ะ
เห็ดจะได้ไม่บาน